สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนต่อจากชั่วโมงที่แล้ว ชั่วโมงที่แล้วเราเรียนในเรื่องของการอ่านคำในมาตราแม่กอกา แล้วก็มาตราตัวสะกดนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนต่อกันเลยในหัวข้อเรื่อง การอ่านสะกดคำนะคะ ที่มีสระอะ สระโอ สระเออ สระอัว ที่มีตัวสะกดนะคะ แล้วเราก็มาดูคลิปกันเลยนะคะ ว่าเนื้อหาจะมีอะไรบ้างนะคะ ขอเชิญชมคลิปเลยค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นภาษาไทยเช่นเคยนะ วันนี้เราก็จะมาเรียนต่อจากเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้เราเรียนไปในเรื่องของการอ่านคำในมาตราแม่กอกา แล้วก็อ่านคำที่มาตราที่มีตัวสะกดนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของการอ่านสะกดคำที่มีสระอะสระเอะสระโอสระเออสระอัว เมื่อมีตัวสะกดนะคะอ้าวครูลืมบอกนักเรียนไป เปิดหน้าต่อไปคือหน้า10นะคะคำที่ประสมด้วยสระอะสระเอะสระโอสระเออสระอัว เมื่อมีตัวสะกดนะคะจะต้องอ่านสะกดพยัญชนะต้นตามด้วยสระและตัวสะกด ถ้ามีวรรณยุกต์ให้อ่านหลังสุดนะคะ ดังตัวอย่างนะคะ นักเรียนดูได้เลยจากหนังสือหน้าที่10นะคะคำว่าผัก อ่านว่าผออะกอผักนะคะ เจ็บ อ่านว่าจอเอะบอเจ็บ ขม อ่านว่าขอโอมอขม เกิน อ่านว่ากอเออนอเกิน อ้วน อ่านว่าออวนออวน อวนโทอ้วนนะคะอันนี้ก็เป็นการเหมือนกับแจกลูกคำนะคะ คือคำนี้จะมีพยัญชนะสระตัวสะกด แล้วเราก็จะมาเขียนเหมือนกับแยกคำให้ดูนะคะ ภาษาไทยมันจะยากนิดนึงนะคะ นักเรียนพยายามทำความเข้าใจและจำให้ได้นะคะ ชั่วโมงนี้ครูก็มีงานให้นักเรียนทำเพียง5ข้อเท่านั้น ก็คือคำว่าผักคำว่าเจ็บคำว่าขมคำว่าเกินคำว่าอ้วน นักเรียนสามารถดูได้จากตัวอย่างในหนังสือได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวครูจะส่ง ตัวอย่างไปให้ดู นักเรียนทำลงในสมุดแบบฝึกหัดของนักเรียนเลยค่ะนะคะ วันนี้ไม่ยากมี 5 ข้อเท่านั้น พยายามทำให้ถูกนะคะ ชั่วโมงนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ